อะอะอะอำเอิงเอย
มาจากนี่
ไลฟ์สดไปก่อน เขาเริ่มเอาไป
มาจากนี่
ก่อน
ออกฉากแรก
2513
ออกฉากแรก เอิ้นไผมา
บ่แล้วเธอออกฉากก่อนก็ได้
N
ออกฉากก่อนก็ว่าสิไปหาพ่อซะเนาะ พ่อจะออกมา บัดพ่อออกมา พ่อจะเอิ้นลูก
ค่อยออกมาแล้วก็ไปรับตัว แล้วก็ค่อยสิไปหาพ่อ หาพ่อ ขอพ่อ ขอสาว ออกมา ขอพ่อ มีสาวนั้นสาวนี้ โอเค ตกลงกัน จบ
ตอนครับ
ก็ง่ายเนาะ มาแล้วกัน
เอาแล้วบ่นั่น
เรื่องอะไรนี่ จบเรื่อง
เอามาแล้วไว้แท้ เอา
เลือดรักเลือดแค้นเด้อ
เลือดรักเลือดแค้น
เลือดรักเลือดแค้น
เลือดคักเลือดนี่ ระวังเลือดออกนะพี่น้อง
เอาเพลงอันนี้เป็นเพลงอันเนาะ
เอาจี้จีไม่เลย ตั้งเสียงจีไม่เลย
ไปออกมาได้เนาะ ไปว่าสิเอาเพลงอะ
แนะนำตัวแล้วกัน มาผู้สาว ขอพอก่อน
เฮาเป็นคนทุกข์ซะ เฮาเป็นคนทุกข์
เออ ก็เป็นคนทุกข์ยากนั่นล่ะ ที่ทุกข์ที่ยากนั่นล่ะ
แต่ว่ามักสาว
มักสาวนั่นเขาเป็นเศรษฐี มามีเงินล้าน เป็นลูกของมหาเศรษฐี เฮ็ดจังได๋ ปรึกษาพ่อก่อน ให้พ่อขายนาให้ผมก่อน ก็ว่าไปสินะ
ฉากแรกเพลงหยังวะ
เป็นลำเดือนเริ่มเป็น
เฮาสิร้องเพลง เฮาสิร้อง เฮาสิเต้ย บ่ เฮาสิ
ขอนแก่น เฮาสิ ลำเดินขอนแก่นนะ
เออ เดินขอนแก่นกัน
เดินขอนแก่นเด้อ
เก่า
อันไหน
เฮาบ่ต้องร้องเพลงตลาดเนาะ
ฮ้องเพลงเฮาเลย 100% แฮ่งดี
เฮาร้องเพลงอัน
เพลงตลาด
ก่อนกลางเฮานะ
เออ ก่อนกลางเลย
100% แฮ่งดีเลย เพลงเฮาเลย คณะเฮาเลย ตกลงกันเนี่ย
ภาคกับภาคได้เยอะหรือภาค
ขอนแก่นแล้วมันสิเป็นสามฉาก
สูตรก่อนนะบ่
ต้องศูนย์ซี่
บอกไป บอกไป เขาจะโชว์ โชว์ก่อนแม่ โชว์ดนตรีก่อน
แล้วก็เชิดก่อนเดี๋ยวเนาะ
เสิร์ชเลย เสิร์ชก่อนเลยดิ
โชว์วงโชว์หยังแน่
เดี๋ยวเขาเอา
ออกฉากมาได้เลย
กันก่อน
ออกฉากก็ไม่เดียว
เอาศูนย์มาไว้ด้วยกันก่อน
เดี๋ยวไป
ขอกราบเรียนพี่น้องพ่อและแม่ทั้งหลาย ทั้งคุณตาคุณยายผู้มาฟังวันนี้ ซีนสองตอนสตูดิโอ ปีติตั้งเอาใจเสริมทรงได้ตกลงใจพร้อม เอาหมอลำหมอร้อง มาเล่นสู่ท่านฟัง มื้อนี้ผมหมอลำบักหนวดเงินล้านปฏิภาณลือชา พร้อมด้วย อาจารย์หมอแคนบาสแอวสวาน อาจารย์น้อยแฟมิลี่นะครับ อาจารย์ลิ่นสารงาม และอาจารย์น้อยอิเล็กโทน กับอาจารย์น้อยแฟมิลี่ สองน้อยนะครับ และน้องชายเป็นพระเอกมื้อนี้ หมอลำไทยธนพล ซีนสองตอนอีสานนครศิลป์ สั่นแล้วพี่น้อง เอ้า บัดนี้ให้พี่น้องเฮาม่วนๆ กับการแสดงของเฮาเนาะมื้อนี้เนาะ
เปิดหัวใจเป็นทางบาง มีบ่นอหนทาง พอสิได้เที่ยวใต้ ใต้ร่มโพธิ์ร่มใหญ่ ในหัวใจทั้งสี่ห้อง ขอเคียงไกลได้บ่น้อง ไผธนพล ขออยู่ใต้ฮ่มไม้ เซาฮ่มพอบังบดได้ชายคาหัวใจ อันสมเลง คือวังน้ำ
สาม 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 ครับ
โอ้ ตายเกือบ
เดินทางมาหลายพันไมล์ เดินทางมาหลายพันไมล์ มาด้วยหัวใจที่บริสุทธิ์ เส้นทางไม่มีที่หยุด ที่สิ้นสุดอยู่ในคณะ หาคนเมตตาให้ชายคาหัวใจพักพิง โดดเดี่ยวเดียวดาย จุดหมายปลายทางแสนไกล มีสักคนบ้างไหม ให้ที่พักใจของชายคนจน เป็นบุญล้น มีบ่นอสักคน พอสิได้คือต่อให้มาขออยู่ไกล เป็นไม้ห่วมเฮือน ขอเป็นเพื่อน ยามเกี่ยวหัวใจสิมีไผเด้นอ เติมพยายามนี้ เกิดมาจน ขัดสนเต็มที่ อกหัวใจเต็มที่ ปากบ่ได้เด้อ ใส่ลงแนบฟ้า หลังหน้าก็สำคัญ ดวงเฮหันให้มาเป็นนักร้อง มาแทงเติมหัวใจ สิไปอาศัยไผซอยเคียยามนี้ ถึงบ่ดัง พอได้มีเงินใช้ มีกำลังใจ ว่าให้เพื่อนอายหมู่ เกิดมาแล้วต้องสู้ สิยอมแพ้ดอกจังใด ขอบคุณเด้อแฟนแฟนทุกน้องอ้าย น้องพี่ฟังผมบรรยายความในใจ ฝากมาวอนเว้า เสียงลำเศร้าๆ ฝากมากล่อมยามเหงา ขออย่าเศร้าตามเพลง ที่เราคนกันเอง พี่น้องแฟนเพลงให้ที่พักพาหัวใจ ยามใด เศร้าได้เหงาก็แล้วแต่ ยามใดเศร้าได้เหงาก็แล้วแต่ ยินเสียงลำนี้แล้ว นี่แล้วให้หายคุ้มสวงใจ มีเงินใช้ มีทุกอย่างดังใจคิด นี่แม่นคำอวยพร จากหัวใจ มอบแด่แฟนทุกคนเด้
พี่น้องเอ๋ย หมอลำดีมีหลายล้น คนมาฟังตั้งใจต่อ หมอลำดีนี่ละพอ หมอลำดีค่าน้อย คะแนน 100 บ่ต่ำไผ ขอฝากพี่ฝากน้อง นี่คือพระเอกเสียงทองประจำซีนสองตอนสตูดิโอ หมอลำไพธนพล ซีนสองตอน ปัจจุบันเป็นพระเอก ณ คณะ อยู่ประจำหมอลำคณะอีสานนครศิลป์ครับพี่น้อง
10 นิ้วเทียมแทบน้อม มโนแนบแนมนำ วจีคำควรคิดเป็นอุทานทวนนา เชื่อมขวางต้นตั้งต่างธุลียังข้าวไต ขอกระซิบเป็นไอไหน หลานมาไขทอลาง ต่างน้ำมัดยำคน ติดตามมาตั้งแต่ต้น จนกระทั่งยังสนุกถึงสิเหงา ไว้ยกผู้แก่สิ่งขยินโห พวกพี่น้องบ้านเฮา ผู้ที่เพิ่นเคยดู วางมาถึงเพิ่นก็ยังมารอ ว่าตัวอ้ายนี่สอพอแท้น้ออ้ายผู้อ้อยสา ถ้าลมเลือนจังมันยายอมอาสาอยู่เบาแพ้ แต่เมียสอนอยู่สี่คน โอ้ย มันสิมีตายหาอย่างยายเอ๋ย ผมบ่ได้เลื่อนลน แม่นแกงหรือพดยังมีผักอยู่นะ แต่เดี๋ยวนี้ขาดเทิงเมียเสียเทิงรัก เขาแลนนำแต่เงินล้าน ปาตัวหลานให้ค่อยเพ้อได้เมินมองมาจ้องแม่ จิตจดจ่อแต่รอเท ได้นอนเพ้อบาดหาพัง คือต่างต่อยต่อยมาแลง ยังกระเซ้าอยู่จังแบ่งใบงี้ขอบเพียวอกน้ำตาตกมาถึงเขาเอามาจะไม่เก เพื่อนผมเพพังย้อนพอสาวอ่อนบ่สวนเสือ โอ้โอ้ ย ติดตามไต่แต่หาเมีย แฟนยังเสียสละอ้อม มาซ้อมแล้วรถเสื่นสวง สายทะลอยโลกควง สายลมลวงเวหน สายฝนลอยคงคาป่าพนมลอยดาว ใส่ใจสาวแฟนๆ อ้อม ถนอมนำเอานิ้วปอน ฝากจิตส่งลงสั่งวอน ฝากเสียงสลงกล่อมลา ขมาน้อมกล่อมมาใหม่ บ่ไล่แล้ว กราบสวัสดีมิตรแกนแฟนที่รักทั้งหลาย สมมุติว่าไปตามท้องเรื่อง ผมเองก็แนะนำอยู่แล้วว่าไพธนพล พี่น้องเอ้ย เกิดเป็นคนทุกข์คนยากอยู่คนเอกา เดี๋ยวนี้มีลูกติดอยู่ผู้หนึ่งพี่น้อง แต่ว่าตอนนี้คิดมักสาวผู้หนึ่งหลายหลาย ผู้สาวทางหนึ่ง แต่ว่าเจ้าของนี่ก็เป็นคนทุกข์คนยากเด้พี่น้อง
เฮ้ย มันปานนั้นบ่ล่ะ
ทั้งมีลูกติดทั้งมักผู้สาว ก็เลยว่ามีอีพ่ออีแม่ก็ล้มเสียหายตายเสียจากไปแต่โดนแล้ว เลยคิดว่ามื้อนี้สิไปขออีพ่อให้ไปขอสาวเบิ่งซะก่อนนะ
โอ้ นี่ปกติ
ยินเสียงงัวนวลฟ้า ปีใหม่มันมาถึงแล้วนะ ฟ้าสิไขประตูทองปองใดเนาะปีนี้ ฝนสิดีหรือแล้งมาฟังเกณฑ์โหราศาสตร์ นาคสิลงเล่นน้ำ ปีนี้ทอได้ ภัยอุบัติหายมาฟังเทพเทวี อาหารมีแนวใด โรคภัยบ่เบียนใคร ไม้ยังที่ยังเป็นพญาไม้ มันเป็นยาอันวิเศษ คนทั้งประเทศคายมาฟังท้าวสิกล่าวก่อน บัดนี้หันเข้าย้อน หันอวยทางลำ หันมาจาในนิทานที่สิลำในคืนนี้ โยธิกาบ่อนบันการลำไว้นี้ก่อน แล้วจึงหันหัวย้อนไปจาตานผู้ใหม่มา ปาลาแก้มผู้ตางามเอ่ย มาฟ้อนนำพ่อ พ่อสิพาไปขอสาวมาลูกมา โอ้ ชีวิตของผมมันต้อยต่ำ เที่ยวหาลำแสนลำบากหนักหนา อยู่บ้านก็ทำไร่ไถนา เกิดมาช่างลำบากเหลือเกิ ด บ้านหินขาวนั้นหนอคือบ้านเกิด ส่วนตำบลสาวัตถีให้จำสา ส่วนอำเภอเมืองนั้นละคนตา จังหวัดนั้นนาขอนแก่นให้จำเอา หินขาวนั้น หินขาวนั้นให้จื่อจำไว้แน่ไป วันอื่นจะแย่ จะแย่บ่เห็นแท้แน่นอน เรื่องคู่ซ้อน คู่ซ้อนบ่มีดอกนำเขา ไผสิเอาเป็นแฟน ฝากตำพอปานนี้ ธนพลคิดมาแล้วหดหู่ อยากมีคู่ไปร่วมเตียงเคียงกันเอ้ย คิดมาไม่สมปรารถนาเลย โอ้อกเอ๋ยชีวิตอนิจจา วาสนาคอย คนคอยต้อยต่ำ เกิดมาเป็นหมอลำ เที่ยวหารับจ้างก็ได้เดียว มาแล้วนี่แม่ตามวางตาตา วาสนาของชายต่ำพอเพียงนี้
พี่น้อง ฝนตกพอดีพี่น้อง พี่น้อง ฝนตกพอดี ขออนุญาตเด้อพี่น้อง ขออนุญาต ฝนตกพอดี